ตกไปครับผมแล้วก็ยิงชิ่งมาเบอร์ต้าฮะ ปานั้นคริสเวลไปครับผมทางด้านฝั่งตัวคริสตัลครับเรียบร้อยฮะ เจอพลังแห่งบัตรเกเนตครับผมปะทะมาสจันครับ วันนี้ยิงกดดันเลือดตลอดครับฉะนั้นไวเวน ใส่หนักที่นแม็กนาส่วนล่างนี้ว่าสกี้บอมครับแปะลงไป ระเบิดมายัดนั่นทรีสเวตครับยาเมเชียบอกแต่นั่นฝั่งออรีก็ฆ่าคืนกลับไปฮะ สามต่อหนึ่งนะฮะไฟเยอร์ไฟมาตอนนี้ครับ Jabz ก็ไต่เทเลนหลบครับทางด้านปาปี้ เขาคล็อกครับผมเปิดจับล็อกไปแล้วเฟรมเบรกยัดลงมาต่อเผาไปครับ ทางด้าน Jabz ก็น่าจะมาเป็นตัวของไฟเยอร์ไฟครับแล้วก็เฟรมเบรกฮะ โอ้แล้วอ้อมหลังมาครับปั๊ปปี้ครับทวินเกตครับผม ปาแฟร์มายัดลงต่อครับจับล็อกไปแล้วโอ้โหมีซ้อนมาครับผมแล้วเปิดคิมิคอลเรนซ้ำจับใส่นั่นปั๊ปปี้เราเรียบร้อยไปนะครับแต่ไปเมื่อรอยัดนั่นปั๊ปปี้ครับต่อ อาร์ พี จับรวบตึงได้สวยแล้วแบลซ้อมลงมาต่อหนึ่งทีครับใส่ทั้งน้ำมีก็ต่อพี่ตัวรวบไปฮะส่วนแจ็คบอกแอบลงหลังมาครับจัดการนั่น เอ บี ซี แล้วตรงนี้ไงครับวางลงระเบิดเรื่อยๆครับยามไม่ใช่พยายามล่อลงในป่าหรือเปล่าเว้ยระเบิดครับผมลุยกันไปสกิเวอร์กระชากครับต่อหนึ่งทีครับผมแต่ก็ไม่ไหวครับทางด้านอาร์เมลร่วงครับส่วนทีสเปนก็เคาะหน้านั่นเมอร์ต้าก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะ แพ็กกันมาแล้วทีมไวครับผม Secret ครับ คุณภาพหลักสำคัญนี่รอตี tower ก่อนหรือเปล่าฮะ ไวเวิร์นเห็นทางด้านฝั่งแมกนัทโพครับเอสอสก็จับล็อกไว้สปินเดอร์บลาแล้วต่อแล้ววินเทอร์เคิร์สมาครับ แบทยังไงดีครับไฟเออร์ไฟแล้วเฟมิงลาโซชาร์จเอาดักเนสไปกับแมกนัทไม่ได้ขยับครับเจอสองอัตตีฮะ วินเตอร์เคิร์สแล้วก็เฟมิงลาโซครับทั้งน้ำแข็งน้ำไฟแล้วบนนี้ว่าไงออกได้เข้ามาสำรวจลึกไปครับบอกเรียบร้อยแต่ก็เขย่ายามาตีแล้วต่อเซนนั่นฝั่งเท็กซี่ครับล่วงไปเหมือนกันฮะตีสมัยเก็บไปแล้วก็ย้ำลงต่อด้วยเรเดียนเผาหน้าครับปั๊ปปี้ครับไม่รอดเหมือนกันฮะ สกอร์เป็นสิบเอ็ดต่อสามครับตอนนี้ ชาลอนไปครับทะยานไป แปดเค ครับการเงิน วางแล้วครับท่านทรีสเวต ขึ้นไปบนแล้วเฟรมเบรกครับเกี่ยวมาเซเมอร์ต้าจะหนีไม่ได้ผมโดนชาร์ดเนสไปครับดิซิเบิลวาร์ป วางเดอะคอลลิ่งมาผมฝั่งจานคิวงัดข้ามเดอะคอลลิ่งไปเลยครับเนเธอร์สไตร์แล้วเฟรมิกลาโซยังต่อครับคริสตัลตายฮะ เมกะคิวนั่นแจมฮะ เห็นปัปปีแบบๆแต่วอร์ดก็ค้ำไม่อยู่ฮะทางด้านฝั่งทีม Secret มองเห็นว่าทารอนจะเอาแต่จานคิวบอกว่าจะเอายังไงชาร์จดักเนสไปครับ เปิดโพคอกล้วงกันไปอาร์พีจับล้วงเข้ามาวินเทอร์เคิร์ครับผมเซฟได้สวยครับทางด้านฝั่งมิกโตแล้วเดอะคอร์นี่ยิงจากวงนอกเข้าไปครับผมทางด้านฝั่งออรีครับล่วงอยู่แล้วนะครับตอนนี้แต่ด้านจานคิวก็ไม่น่าจะรอดผมมิกโตซอยจากนอกใส่หนักที่นั่นอาร์เมลอาร์เมลเรียบร้อยมาเปิดนั่นคิมิคอลเรครับตีเข้าไปเซนไฟเอพีซีครับอยู่ไรเป็นการแจ๊บครับผมจับแฟนล็อกเฟมิงลาโซมาที่นั่นคอกเวอร์คอกเวอร์กันนี้ครับผมพยายามจะวงคอกแล้วก็หนีไปหนีไม่พ้นกับทริปเปิลคิวนั้นทรีซาเวตไปเลยฮะ โฟร์แมนไว้ครับผมเสียไปสี่ตัวครับทางด้านฝั่งทีม Secret ทารอนเสีย support ไปสองตัวครับนั่นคือสปีดเบเกอร์แล้วก็นั่นรูบิกฮะ เพื่อนก็ยืนติดไม่ได้ครับเพราะว่าโดนทางด้านตัวของวินเตอร์ไวเวนเนาะล็อกหัวไปครับ ชาร์ดในมาชนครับผมโดน อาร์ พี สวนมาแล้วก็ละลายเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งจานคิวฮะ โอ้นี่คือ อาร์ พี เลยครับเอาตังค์ไว้ก่อนฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ซึ่งแน่นอนว่า เทรดมาอย่างนี้แล้วก็เขาก็เข้าล็อกเลยครับทางด้านแจวครับ เฟรมิงลาโซ่ไปครับ ละลายกันแน่นอนครับจับยกเทเล
Radiant's bottom tower is under attack.
กันซียับลงต่อครับ เอ บี ซี ร่วงฮะ วิ่งก็ไปครับผมเฟรมิงลาโซ่แล้วก็ฟอสตาร์กลับนะฮะ กินอิ่มนึงถึงใจเลยครับทางด้านฝั่งแบร์ไรเดอร์แล้วก็ทำการตีครับ tower tier สอง top lane ต่อฮะ ทีมจารอน
Dire's top tower.
เกี่ยวกันหมดครับคลีปเคอร์ครับเฟมิงลาโซ่จับล็อกมานี้กระชากใส่ทางฝั่งเทคชี่ครับผมโดนเฟรมเบกยัดลูกต่อแจ๊บก้อนไลไปเรียบร้อยก็เปิดพ้นคอก็ล็อกกันมาใส่นั่นฝั่งออริออริสไลด์ออกไปได้ครับจังหวะนี้แล้วก็เยียวยาสตันตีเข้าไปใส่นั่นฝั่งปาปี้ปาปี้ไม่รอดครับผม ชาร์ดเน็ตเปิดมาใส่หน้าตัวของคริสตัลบอลช็อคเวฟดึงไว้ได้บอลทางนั้นฝั่งอาร์เมลและตอนนี้แบทไรเดอร์กับไฟไฟโฉบเข้ามาครับลุยระเบิดฟ็อกซิมิตี้มาไปด้านข้างนี้ยังไงต่อครับยิงครับผม ตัวของเดชอนครับผมดิสเวอร์ไว้แล้วไฟมรอหยุดไว้ใส่นั่นจานคิวจังหวะบูโดสพยายามจะหนีหนีไม่ได้ออกคริสตัลยิงสวนนั่นจานคิวไปย้ำต่อยังไงดีครับกดวินวอล์กหนีไปก่อนครับทางด้านฝั่งคริสตัลครับ ไม่มีดีเทคชั่นครับผมตัวของทารอน รายการนี้ก็เงินรางวัลเดือดใช้ย่อยครับผม เงินรางวัลจะ ยังไงต่อเปิดมาเฟมิลโซล็อกไว้ครับใส่นั่นปะปีเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญนะ วินเทอร์เคิร์สเปิดมาครับผมยังไงต่อ ไวเวนซึ่งเกิดมาครับทางด้านตัวของฝั่งคล็อกเวิร์กครับ เอายังไงกันดี ด่านนี้ครับผมช็อคเวฟเปิดลงไป แล้วก็มีกระต่อกับเกมนั้นอาร์เมลได้ทรีเซเวตครับผมเดินหน้าตีธรรมดาครับผมใส่นั้นเอบีซีร่วงไปครับคริสตัลจัดการนั้นมีกระต่อครับ เดินก็มาโมต้าโดนดิสอาร์ไปก่อน ด่านที่ชาร์จออฟดักเนตไปครับผมชนเต็มๆครับเดนช็อตโหลดมาไม่ทันจังหวะนี้ โดนเข้าแล้วครับผมเอารีกับช็อตไปแล้วตียักลงต่อครับคริสตัลลีสครับไม่รอดครับ เพิ่งได้นะตรงฝั่งซิลเวอร์เอทเองนะฮะ สกอร์เป็นยี่สิบสี่ต่อแปดครับ ตัวของ Overwhelming Blink อะ Blink เหยียบสโลเอจิสก็หมดลงไปแล้ว ทำให้ทางด้านตัวของฝั่ง Secret ครับมาทำบอลนิดนึงครับโดยชาร์ดเน่ครับชนหยอกเข้าไปครับแล้วก็ฮุกบ้านนี้ครับแต่ทางด้าน Secret ไม่หยอกครับสไลด์ออกจากเรื่องโกของคอกเวิร์ครับพาวคลองไว้ได้จับยกเทเลกริซิสมาหมดแล้วก็ยังไงดีกระชากคาปุสกิเวอร์แต่ไม่ไหวครับเทเลโดแม็กนันแม็กนันเรียบร้อยครับ มือไวใจเลยก็ชาร์ดเน่ครับชนนำรอบไปต่อแล้วเฟรมไปเข้าไปทีสเวสับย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 ับเรียบร้อยครับ เอฟ บี ซี ไปอีกสองตัวครับ โอ้ผู้เล่นซีโดโต้
Dire's middle tower.
แล้วก็เปิดมาเขย่ายาครับสตันยัดไปโดนแบล็ดส่วนมาสไลด์ช่วยแล้วทีสเวตทีสเวตเปรี้ยวซ่าบอกจัดหนักหนึ่งทีบอกแล้วก็พยายามล่อซื้อกันไปบอกติดวินเทอร์เคิร์ตายไปครับบอกถึงด้านฝั่งเทคชี่อาร์พีจะกระชากบอกแต่ไม่ได้บอกตัวทางด้านโดของฝั่งบาร์เรเดอร์วางไฟไฟฮะ บูหนักไปหน่อยครับทรีสเวตคือกำไรครับให้กับทางด้านตัวของฝั่งทีม Secret ครับ แล้วก็ฮุกเปิดมาจังหวะนี้ครับเปิดพวกคอกันไปครับผมยังไงต่อโดนเฟรเบครับ สกีเวอร์ครับกระชากผ่านมาแล้วก็ อาร์ พี ครับใส่เต็มเลื่อนมิโกโตะครับแล้วยิงวงนอกไปครับผมคอรี่ครับผมจานคิวต้องมาดิสเบอร์ไปก่อนครับเนเธอร์สไตล์แล้วก็สไลด์มาก็ไฟเยอะไฟครั้งแล้วเผานั่นโมเมอร์จ้าเรียบร้อยครับแล้วตรงนี้ครับแจ๊บพยายามจะจุกจับจุกจับจุกแล้วเฟมิงลาโซกระชากไปครับกระชากไปต่อโดนพายมารอตีตีใส่แจ๊บครับแจ๊บก็เรียบร้อยครับเสียสตรีกไปครับผมได้เงินมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ โกเลยครับถึงนั้นอาร์เมลเงินทยานฮะ แล้วไปไปกันยาวของทางด้านโดของฝั่งแม็กนานแล้วก็ตัวของ ทางด้านบีนมาเตอร์นะ รูบิกก็บายแบ็กมาครับแต่ก็ยังเสริมอะไรไม่ได้มากฮะ
Dire's bottom tower.
ตี tower ครับแล้วก็ barrack แบบหน้าตาเฉยครับทีสเวต ล่อ ซื้ออะไรประมาณนี้ถ้ามาเยอะก็โดน
Radiant's top
Winter's Curse ครับ จับล็อกกันไปครับผมแล้วก็พยายามจะหนีครับปั๊ปปี้ครับไต่ขอบอีสปอร์ตครับตรงนี้แล้วก็ยังไงดีเฟรเบรกเข้ากลางตรงครับแจ๊บเข้ามาครับต้องสไลด์ออกไปก่อนแล้ว Winter's Curse ครับจับล็อกใส่นั่นมูเอต้าไว้มูเอต้ารอดหรือเปล่ามูเอต้าไม่รอดผมเรียบร้อยครับ Winter's Curse ได้ดีครับพี่ก็ต่อแล้วนี่ไหลต่อนะครับทางด้านฝั่ง เอ บี ซี เอ บี ซี ก็มาตีกองผมแล้วก็เปิด บี เค บี ครับเดินหน้าไถไปเรื่อยๆครับสับถึงด้านฝั่งออรีออรีสไลด์ออกมาอีกหนึ่งครั้งผมอาร์ติกเบิร์นยิงยิงครับผมกดดันหน้าเข้าไปครับแล้ว บี เค บี นานจัดครับ บี เค บี แรกของด้านฝั่งบีนมาเตอร์ครับชาร์ดเรสมาผมแล้วก็วินวอล์กถอยมาก่อนครับเนื่องจานคิวบูโดสครับ
Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
ดูว่าเฟรมิงกลาโซครับ ชาร์จไปเก็บอาร์เชมิสไว้ได้ครับ
Tower is under attack.
จังหวะนี้ก็ฮุกมาครับผม ด้านของรูบิกก็ยกทิ้งกันไปฝั่งแจ๊บก็เฟรมเบรกแบทอีกทีฮะ บี เค บี เปิดไว้ครับผมยังไงต่อครับทีสเวก็แลกครับแลกแล้วแบบ บี เค บี ไม่มีเด้งเลือดสู้อย่างเดียวผมแล้วสไลด์ช่วยแล้วโคนแบรนครับจับข้อไปได้ครับพี่ก็ต่อเซฟเลือดฝั่งทีสเวครับแจ๊บลุยแหลกครับจังหวะนี้ครับ double kill ไปครับแจ๊บ โอ้โห แตกคู่เลยครับเท็กซี่แล้วก็แม็กนายผมไหลต่อตรงกลางครับทางด้านของฝั่งทีซาเวตครับ เคลือบครับผม
Is under attack.
หาเวอร์ไปก่อนฮะยี่สิบวิครับเปิดคิมิคอลเรทได้ฮะ
Dire's middle tower has fallen.
Radiant are scanning.
วินเทอร์เคิร์สเปิดมาบอก set up ดีครับบอกด้านฝั่งมิโกโตะครับจากการปั๊ปปี้แล้วอาร์ติเบิร์นยิงยับเลยครับบอก ร่วงไปครับบอกแต่คือเศร้าซอยครับทางด้านฝั่งแจ๊บไปได้แชโดว์เดทมาแจ๊บซื้อเกิดเลยครับไม่สนใจ กะเอาตายเอาจบเกมเลยนะเนี่ยเอาเมกะคีมนะเรานั้น หมดโดนกันไปก็ Secret อีกลารอกครับ
Fallen.
ไหลกันแบบไม่หยุดครับมานาไม่พอคิมิคอเรครับรอฮะอาชิมิสจะได้รีเลือด แล้วก็ปีไปครับสติกกี้บอมแล้วสติกกี้บอมแปะลงไปที่ยาเมไฟไฟครับต่อจานเกียวควักหน้าควักหน้าตีเซนยาเมสไปเรียบร้อยคิริสปีของนั้นมิโกโตะฮะ
Tower is under attack.
จี จี คอเป็นที่เรียบร้อยครับทางด้านฝั่งทีม Secret และทารอนชนะไปก่อนในเกมแรกครับ
Dire's middle tower is under attack.
ทีสเวตก็มาเป็นทางด้านฝั่งอาคิมิสครับผมแล้วก็ mid laner เป็นแม็กนาร์นะ offlane เป็นแบทไรเดอร์ครับ กดหน้าเน็ตครับผมยาเมชดูสเตนนะฮะ ก็เติมเรื่องกันต่อไปครับทีสเวต ไปครับ ชาร์ดเน็ตกวาดไปครับเอาตีสเปซตายปั๊มเฟลิเฟอร์ช็อคเวฟดึงมาเอ้าเสียเหลี่ยมครับมิโกโตะ โอ้ได้เอาคีฟซะด้วยครับไม่เอาคนจนสตันแล้วทิ้งไปก่อนนะไม่ไหว นี่เยายาสตันเปิดมาครับแล้วก็ยิงไปครับถึงเมจิกวิไซ ฝั่งเชนครับลงมานิดหนึ่งนิดนึงครับเพนเทน
Dire's structures are fortified.
เพชั่น บอดี้บล็อกไว้ครับบอดี้บล็อกไว้แล้วก็ยิงเลยครับโอ้โหปั๊ปปี้ครับจี๊ดจ้าดจ้าหมดฝั่งออรีก็ก็แลกกันฟันยิงนายอีกครับเรียบร้อยเหมือนกันฮะ แล้วกับทวินสเกตเลยครับแก๊งกันแบบเพลินๆ เข้าทวินเกตตามเลยฮะ ฝั่งนี้จะเดินสวนครับปั๊ปปี้ครับเจอจ้าเอ๋ครับตัวเอง โดนทาบอมแล้วก็เมจิกมิสไซครับตายแบบปั๊ปปี้รอดไปได้ครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าจางเขียวสาวยิงมาครับทาบอม ทางด้านของธนูไฟครับเข้าหลังกันไปครับเกิร์สกิซอเก็บทางด้านฝั่งออรีไปเรียบร้อยครับ แล้วนี้ตามครับผมกินคีปไปครับมันแยกล่างเปิดผ่านมาครับไม่รอดเลยนะทางด้านจานคิว double kill ไปครับคริสตัล ซีเวเกอร์ก็จะเป็นแวนการ์ดเฟดบูท อาร์ พีจับรวบเติงไปซีทีซีเวก็ตีเป็นข้อครับเอ็มพาวเวอร์ครับเดินแก๊งกันบ้างครับแล้วก็รีบวาร์ปกลับกันเลยทีเดียวฮะ โอ้แต่ชาร์จดักเนตมาชนพอดีครับมิโกโตะแล้วเปิดมาในเทอร์ไซอันตีครับงัดทางด้านฝั่งอาร์เมลไป
Radiant's courier has been killed.
เรียบร้อยฮะ ถือว่าแรกๆจะ trade กันนะฮะใน play นี้ stun Magic Missile ไปกับงัดมาต่อครับใส่นั่นฝั่งคริสตัลคริสตัลบอลเดไซฟ้าลงไปครับเปิดเอ็กโซคริสตัลมาครับยืนไล่กดดันย้ำอยู่ครับทาบอมปาเข้าไปครับ Jabz ยิงกดหลังไปต่อเซนคริสตัลเรียบร้อยฮะ Jabz ตอนนี้ดูเลือดสู้ครับ Jabz แทงแหลกครับผมและ อาร์ พี จับรวบตัวเข้าไปไปโดนนั่นสปีดเบเกอร์แล้วก็ตัวของฝั่งเดนเพลเดนเพลครับมีวิญญาณร้ายครับผมกัดอยู่ฮะ การกินใจนายช็อกเวฟเกี่ยวพันเข้ามาครับผมมิกาโตะยังรอดอยู่กับส่วนนั้นอาร์เมลก็แตกเองซึ่งงานนะฮะไล่มาที่ฝั่งยามิชยามิชครับเจอวิญญาณหลอนอีกครั้งนะครับผมพี่การจะกัดตอบนะทางด้านโอของฝั่งครับยามิชร่วงกันไปกับส่วนปั๊ปปี้ก็ก็จัดการนั่นเขียว stun มาครับผมทางด้านคอนคชั่นครับผมวันนี้ครับชาร์ดเนสกวาดคนไปสองนะครับชวนไปด้านพีปี้ครับแต่นี่คือคริสตัลลงมาบอกฟาดด้านบิกาโตบิกาโตไม่รอดเหมือนกันนะ ยื้อกันหนักครับบางตัวเกิดมาแล้วเสริมแรงต่อฮะ วิ่งไล่ไปครับ เอ บี ซี เฟรมเบรกเกี่ยวมาเสียฝั่งออรีออรีครับก็ไม่น่าจะรอดครับปาน้ำมันอีกหนึ่งทีครับ double kill นั่น เอ บี ซี ไปเลยฮะ เดี๋ยวแจ๊บตอนนี้ครับหมดก๊อกกันไปครับด้วย skill ของทางด้านฝั่ง ไซฟอนส์นะและนี่ตีจิงกูมาหัว tower ต่อฮะใช้คุ้มครับ เข้าแกงแล้วตอนนี้ เปิดมาในรถไซด์ผมงั้นลงไปครับ ชนแหลกครับชนลุยลงครับทางด้านฝั่ง เอ บี ซี ร่วงครับแบทไรเดอร์ถือว่า pick off ได้สวยฮะ แต่หลอน เข้ามาสำรวจดูครับโปรยดัดมาเลยครับมีนั่นเซนที่ดักไว้อยู่ด้วยฮะคลิงยังไงดีกินคีปดึงเลือดมาแทงแบบสุดๆแล้ว ชาร์จในเชื้อไปที่นั่นอาร์เมลครับตีเบิ้ลย้ำต่อคันก็ชาครับสตันก็มาครับเยายาก็เรียบร้อยครับอาร์เมล ดูคลิงเมื่อกี้สองหนึ่งนะ ดึงไว้นานมากครับจนเพื่อนเข้ามาซ้อนได้สวย ชาร์จเนตครับผมเปิดครับแท็กเป้าอีกแล้วใส่หนักที่มังกี้คิงครับยิงกูมาย้ำต่อแต่โดนเนเธอร์สไตล์ครับเรียบร้อยครับโอ้โหมิโกโตะชาร์จทั่วไทยแล้วก็เปิดเอ็กโซคิซึมมาครับแจ๊บ ดึงเลือดไว้ก่อนครับผมแล้วก็ถอย โดนดูดสเตนจากอันไดอิงครับก็แปลงเฟสโกเลมรอไว้แล้วสโลใส่ได้มิโกโตะ มิโกโตะครับบูโดสครับผมถอยไปต่อแล้วตอนนี้ครับยาไม่ช่วงไง โดนหน้าโดนของฝั่ง นี่ครับแจ๊บก็ยิงยังนะครับผมจานคิวก็แปะก็ทาบอลก็ทาน้ำมันนะ เรียบร้อยครับยาเมเชฟอันไดอิงครับโมเมนตัมกลับมาอีกครั้งครับทางด้านทารอนเงินนำอยู่ หนึ่งเค ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
สเตรนไปครับโปยดันมายัดจานคิวจานคิวเปิดมันนิ่งอามี่ครับยิงสวยแล้วครับชาร์ดเนตเขากวาดมาฮะ เสียจานคิวไปเรียบร้อยครับส่วนยามีก็แปลงเฟสโกเลมครับแอมพลิฟายดาเมจฮิวฮะ ก็ยาวยาสตันไปใส่ด้านหอมปีปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ไม่รอดครับแล้วเฟมิงลาโซ่ครับจับล็อกครับใส่ด้านมีก็ต่อได้แป๊บเดียวฮะต้องดึงไว้ก่อนแล้วงูของบานเปิดมาข้อครับที่นั่นแจ๊บ แจ๊บก็แตกพ่ายครับ ตะลุยโลกวูคอกมาน เฟรมเบรกน็อกก็มาใส่นั้นออริยต่อออริไม่รอดเหมือนกันฮะโอ้โหชาร์ดเนชก็ไปครับผมลงที่ด้านโดของฝั่งแบงค์ครับแต่จังหวะซ้อนของอาร์เมก็เป็น อาร์ พี ครับ ละลายไปหรือเปล่าช็อคเวฟดึงมาต่อครับหน่วงกันไปครับตีครับยับยับ เรียบร้อยครับตีสเวนแล้วก็เรนมิโกโตะครับ double kill นั่น เอ พี ซี ฮะ แล้วก็โผล่มาจะตัดทางด้านรูนต่อครับไม่ได้ครับทางด้านคลิงครับผมหมดดงกันไป Jabz ก็ชิดอยู่ซุปโปอยู่ป่าฮะ ฮาร์บูสกิเวอร์ครับผมซัดหนักกันไปครับผมถึงด้านโดของฝั่งออรีครับยังไงดี ยืนครับยืนให้นานที่สุดครับแต่ว่าทูสโตนไม่ได้สวยเหมือนกันนะถึงด้านโดของอันดาอีครับผมและชาร์เด่นมาเดนเทอร์ไซครับออฮิวเปิดไปอาร์พีจับสวนมาจุดนี้วูคอมาบอโบโคโบย้ำต่อไฟมิงลาโซ่ครับเดี๋ยวชากไส้อีกหนึ่งทีของทีสวิตกับแจมร่วงไปฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
เก็บ ทางด้านโดของฝั่งครับอิลูชันรูนแล้วก็ ถอยไปครับมิโคโตะยาวๆ
Dire's bottom tower has fallen.
โอ้โห
Dire's middle tower is under attack.
เจอเขา ดึงสุดครับทาง
Dire's middle tower has fallen.
ด้านฝั่งทารอนนะฮะ แล้วก็โดนยื้อครับผมออฮิวฮะแล้วก็ตามด้วย อาร์ พี วูคองมาน ถือว่าเป็นการ
Dire's bottom tower is under attack.
counter attack ได้หนักหน่วงมากครับ สกิเวอร์ลงไปถอยชาร์ดเนตครับชนมาที่อันไดอิง
Dire's middle tower is under attack.
แยกล่างมาซัดบอกสวอปดึงไว้นิดหน่อยด้านฝั่งออริไม่รอดครับ คิลลิ่งสปีครับของนั้นอาร์เมล ไพมอลสปริงครับเหยียบผ่านกันมาครับตีใส่หนักครับบอกทางด้านฝั่งมิโกโตะครับเรียบร้อยครับเอ้า โดนบี้เลยครับแล้วก็นี่ครับฮาปูสกีเกระชากลงต่อครับทางด้านจานคิวตัวแตกครับ double kill ของด้าน เอฟ พี ซี ครับ
Is under attack.
บี เค บี เปิดฮะ หืมลั่นอะไรครับเนี่ย อ๋อเพราะว่าแม็กนัท บี เค บี ไปแล้วใช่ไหม เฟมิกลาโซ่กระชากครับแบบนี้ครับแหลมๆมายืนตาลอยฟ้าอีกครับ เรียบร้อยไอ้กาวไม่ก๊อตอีกต่อไป ไม่รอดครับทีสเวทครับ
Dire's structures are fortified.
สตันหยุดครับผม
Dire's bottom tower is under attack.
ลงไปก่อน วิญญาณหลอนก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้ เอกโซกิเซเปิดมาแล้วชาร์จเน็ตครับผมชนเข้าแนวหลังไปเปิด บี เค บี ครับคัมเมอร์คัตออฟแนวหลังไปเลยครับทางด้านฝั่งคริสตัลพาเลไซฟ้าแล้วก็ต่อสเวตก็ครับ ตัวเที่ยวเดียวครับ
Dire's middle tower is under
ไปแล้วกลับไม่ได้ฮะ ด้านนี้ครับถลำก็มาดึงกึงไว้ครับทางด้านฝั่งแจ๊บก็ละลายอีกหนึ่งฮะ เฟมิงลาโซมาครับจับล็อกดูต่อช็อคเวฟหนึ่งสองครับแล้วสกิลเวอร์กระชากสองย้ำต่อครับด้านตัวของฝั่งคิวครับผมออรีครับร่วงหมดเลยฮะทีมไว้ครับผมเตอร์ทารอน
Dire's bottom
triple kill นั่นฝั่งอาราเมลฮะแมกนัส
Dire's middle tower is under attack. Dire's bottom barracks has fallen. Dire's structures are fortified.
มีเข้าเรทครับเปิดดึงไว้จะเข้าเข้าไม่ได้ฮะ
Tower is under attack.
ด้านตัวของฝั่งนี้ครับแตกสี่อีสปอร์ตครับทารอนตีนั่นบาแรกต่อเลยครับทีม Secret
Dire's middle barracks has fallen. Dire's middle barracks
จะเป็นเกมเร็วของ Secret บ้างว่าเขาเก็บ mega creep เลยครับ พอมองภาพว่าเชนก็มีออฮิลฟังทางด้าน ไอสมิธก็ Hand of God
Dire's top tower is under attack.
เดินเกมไม่รู้จะเดินเกมใครครับทางฝั่งสปิริเกอร์ฮะ เหนียวเหนียวกันทั้งนั้น
Dire's top tower has fallen.
เดี๋ยวสายเปิดมาไดครับขึ้นบ้านเลยครับผมบทถึงด้านฝั่งมิโกโตะครับด้วยความต่างของการเงินแล้วเฟมิกลาโซจับล็อกต่อฮะ จี จี คอไปครับมิโกโตะไม่ไหวครับ ดูสภาพแล้วก็ไม่น่ารอดครับผมหมด timing ทุกอย่างครับทางด้านทารอน
Dire's
จบลงไปครับ Secret ครับชนะในเกมสองเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ แบ่งแต้มกันไปครับไม่มีเกมสามนะ พี่ปั๊ปปี้ครับเพลินเพลินโล่งๆสบายๆครับ